เดี๋ยวนี้มาย่าน ใต้สะพาน ห้าแยกปากเกร็ดนะครับก็สะพานท่าน้ำปากเกร็ดก็จะมี ทางเดินฮะเลียบ ริมชายฝั่งแม่น้ำแล้วนะฮะ นะด้านใต้ของสะพานพระรามสี่นะ นะก็มีบริการนะแล้ว เรือข้ามฟากไปโน่นนะยี่สิบบาทไปที่ เกาะเกร็ดนะฮะแล้วที่นี่เราก็มาดู หมู่บ้านเรือนชาวบ้านอยู่ข้างๆนี้นะก็มีบ้านสวยงามหลายๆหลังนะฮะ เห็นไหมฮะก็อยู่แบบริมน้ำสบายๆนะครับ ก็นี่ก็สามารถเดินเที่ยวได้นะตาม เกาะเกร็ดนะฮะนะเขาจะทำสะพานเราทำทางเดิน รอบๆเนี่ยนะฮะนะ เห็นไหมฮะมีบ้านสวยๆน่ารักนะ ก็จะกลายเป็นว่าติดแม่น้ำไปเลยนะก็ป้องกันน้ำท่วมนะ แวะมาเดินเล่นได้นะเลียบ ชาย ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะทะลุถึง เอ่อเกาะเกร็ดได้นะฮะเดินเล่นไปเรื่อยนะท่าเรือเกาะเกร็ดได้นะฮะ ก็มาเที่ยวกันนะเดินเล่นออกกำลังกายกันมาดูบ้านเรือนชาวบ้านสวยๆนะครับ เห็นไหมมีเรือข้ามฟากเรือเจ้าพระยาอยู่นะ เราก็มาเที่ยวกันนะครับ ก็ มาชมบรรยากาศนะ นะเขาเดินเลาะไปเรื่อยนะฮะ มาถึง บ้านเรือนชาวบ้านสวยๆก็สวยๆนะเห็นไหมบ้านเรือนสวยงามนะฮะก็แวะมาเที่ยวกัน นะก็เดินเลาะนะมาจอดรถใต้สะพาน เชิงสะพานพระรามสี่แล้วก็เดินเลาะซ้ายมือมานะฮะ ก็เดินมาเรื่อยๆก็จะมีเนี่ยจุดชมวิวกันนะ นะนี่ฮะเห็นสะพานพระรามสี่ยังครับนะฮะ เรามาทางซ้ายมือทางทิศใต้นะ ของสะพานพระรามสี่ก็จะเดินเที่ยวได้นะรอบ ไอ้ บริเวณ วัดกลางเกร็ดวัดอะไรมาได้หมดนะฮะ ก็มีทางเดินตอนนี้เทศบาลนครปากเกร็ดเขาทำให้ ทางเดินนะจนทะลุถึงท่าเรือเลยนะครับ นะจนเห็น เห็นไหมฮะ เกาะเกร็ดเลยนะฮะ ครับเห็นเจดีย์เอียงฮะริมแม่น้ำเห็นไหมครับ ก็เดินมาเที่ยวกันนะฮะวันหยุด สบายๆนะฮะ เมื่อก่อนยังไม่ได้ทำตอนนี้เริ่มทำใกล้เสร็จแล้วนะครับ แต่ก็พอเดินได้แล้วนะครับ ก็มาได้นะฮะนี่เขาก็มาเที่ยวกันนะมาจอดรถกัน มาเที่ยว เกาะเกร็ดกันนะ มานั่งเรือข้ามฟากสิบยี่สิบบาทก็ไปได้แล้วนะครับ ขี้เกียจก็นั่งตรง ห้าแยกปากเกร็ดก็ได้นะครับนะ ตามทางเดินนะฮะก็ นะก็จะมี บรรยากาศกินลมชมวิวนะเดินไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะฮะ นี่พามาดูนะว่า เราเดินกันยังไงนะครับ ก็มาชมกินลมชมวิวนะชมบรรยากาศนะเรื่อยๆนะฮะ เดิน มาออกกำลังกันนะครับ ก็จะมีวัดนะ ส่วนใหญ่ด้านทิศใต้ของ สะพานพระรามสี่นี่จะเป็น วัดนะครับนะเราก็เดินมาเรื่อยๆนะเดินเล่นนะ นี่พา ชมริม แม่น้ำเจ้าพระยานะฮะเห็นไหม บ้านเรือนคนนะฮะ ก็มาดูเรือนะ เห็นไหมฮะ นะฮะเรือลมนี่เห็นคือสะพานพระรามสี่นะครับนะไกลๆนะฮะ นะ ที่นี่แม่ปลาก็เยอะนะปลาแม่น้ำเยอะมากนะ ฮะเนี่ยก็จะเห็น บรรยากาศนะร่มรื่นนะนี่ก็คือปากแม่น้ำเลยนะ แยกเป็นสองฝั่ง นะครับ นะครับ จริงๆแล้วแม่น้ำเจ้าพระยาคืออยู่ซ้ายมือนะของจริงนะ แต่ด้านขวานี่ขุดขุดแล้วกลายเป็นนะตัวขุดเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะกลายเป็นตัวขุดเนี่ย แรงกว่าเดิมอีกนะน้ำพุ่งทะลุไปเลยกลายเป็น แม่น้ำเจ้าพระยาสายหลักไปเลยนะเพราะน้ำพุ่งแรงมากกลายเป็นกว้างไปเลยนะ นะครับ นี่ เห็นไหมเจดีย์เอียงนะ เกาะเกร็ดก็อยู่ฝั่งโน้นฮะเรามาเดินเล่นได้นะเลียบไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้เสียค่าผ่านทางนะก็เดินไป นะครับที่คนนิยมมาเที่ยว คิดว่าหลายคนคงเคยมาเที่ยวนะ เกาะเกร็ดนะฮะ เดี๋ยวนี้สบายนะมีสะพานพระรามสี่ก็การเดินทางก็สะดวกสบายขึ้นยิ่งตอนนี้มีถนนเลียบ นะแม่น้ำเจ้าพระยานะ ฝั่งด้านซ้ายหรือด้านทิศใต้ของ สะพานพระรามสี่ก็ข้ามเรือฟากข้ามฟากนิดเดียวนะฮะเดินมานิดเดียวประมาณสักเจ็ดร้อยเมตรนะก็ถึงท่าเรือข้ามฟากแล้วนะฮะ นี่เห็นไหมเราถึงท่าเรือแล้วฮะท่าเรือข้ามฟากไปเกาะเกร็ดง่ายนะจอดรถใต้สะพานนะไม่ต้องมาแย่งกันจอดรถที่ วัดเกาะเกร็ดวัดกลางเกร็ดอีกแล้วนะให้มัน เหนื่อยยากลำบากนะเพราะที่จอดรถมันหายาก นะฉะนั้นเราก็มาเดินเลาะมาก็ได้ฮะหรือนั่งมอไซค์มาแป๊บเดียวเห็นไหม พี่วินมอไซค์เขาอยู่เต็มเลยเห็นไหมเนี่ย นะมอไซค์รับจ้างนะเพียบเลยนะฮะเขาจะมาส่งถึงที่ท่าเทียบเรือนะฮะ เห็นไหมฮะนี่เราก็มาข้าม เที่ยววัดนะ คนก็มาเที่ยวมาทำบุญกันนะมาเดินเล่นกันเราก็มาเที่ยวกันนะ นะครับ นี่คนก็ไปเที่ยวกัน นะข้ามฟากไปเที่ยวกันได้นะ ครับนี่ก็เป็นเรือข้ามฟากนะฮะ แล้วก็ เขาเรียกว่าท่าเทียบเรือนะ บริเวณวัดสนามเหนือนะฮะก็มาเที่ยวกัน นะ ก็คนก็มาเที่ยวกันนะครับเห็นไหม ข้ามฟากไปเที่ยวกันได้นะครับ นะเขาเรียกว่า โป๊ะท่าเทียบเรือบริเวณ วัดสนามเหนือนะฮะ เที่ยวได้ นะโป๊ะท่าเรือ ท่าเรือวัดสนามเหนือ เรือได้ ก็เป็นเรืออย่างนี้นะฮะเรือข้ามฟากนี้นะ สวยงามทันสมัยนะ ข้ามไป ข้ามเที่ยวกันได้ สนามเหนือนะ เที่ยวกันนะคนก็เที่ยวกันตลอดนะครับ ไปมาเที่ยวกันนะครับ